ค่ะคุณผู้ชมคะ เมื่อก่อนเบรกนะคะเราสองคนได้นำเสนอเรื่องราวของการล้างพิษตำรับไทย โดยเฉพาะดร.ยุ้ยพูดชื่อให้ฟังแล้วด้วยนะคะชื่อวาล็อกซี่ค่ะซึ่งคุณยุ้ยแนะนำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวัคซีนหรือกลัวผลกระทบคือ checklist กันแล้วเรามีอาการต่างๆเกิดขึ้นเหล่านี้นะคะก็สามารถที่จะใช้รับประทานได้ตัววาล็อกซี่นี้เนี่ยเราได้รับเหรียญทอง จากงานประกวดนวัตกรรมโลกชื่อ Budiuser Innova 2018 ที่โครเอเชียนะคะเราภาคภูมิใจมากก็อยากจะบอกว่าวาล็อกซี่ของเราเนี่ยค่ะเป็นสูตรที่ประกอบด้วย ต้นใบรากดอกเถาย่านางแดงรากรางจืดรากคนทารากชิงชี่รากเท้าเยม่อมรากมะเดื่อชุมพรเราตั้ง motto ว่าล้างพิษตำรับไทยค่ะอันนี้ค่ะที่อยากจะให้ดร.อธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งค่ะ
คืออย่างที่บอกค่ะ คือเราแปลงมาจากยา5ราก แต่ว่าพอเรามาวิเคราะห์จริงๆอ่ะเรามาตามงานวิจัยจริงๆเนี่ย ก็ปรากฏว่าเราตัดสินใจว่าส่วนย่านางแดงเนี่ยเราไม่ได้ใช้เฉพาะรากค่ะ เราเป็นสารสกัดของต้นใบรากดอกเถาของย่านางแดง ตัวย่านางแดงเนี่ยสรรพคุณมัน เหมือนกับย่านางเขียว แล้วก็ย่านางขาว แต่ว่าฤทธิ์ของสารออกฤทธิ์ในย่านางแดงเนี่ยมันจะสูงกว่าย่านางเขียวกับย่านางขาวค่ะ ในอดีตเนี่ยชาวบ้านเนี่ยใช้รากย่านางแดงล้างพิษยาสั่งค่ะ ยาเบื่อ หรือว่าถอนพิษจากพวกที่กินพิษผิดสำแดงหรือกินของแสลง ถอนพิษเห็ดเมาพิษเมาสุรา อันนี้คือราก แล้วคนนี้เขาใช้เถา หรือใบที่เราเอาเข้ามาด้วยอะค่ะ เพราะว่ามันมีงานวิจัยมีการบันทึกว่าเถาหรือใบย่านางแดงเนี่ยใช้ล้างพิษจากยาฆ่าแมลง แล้วก็ สารเคมีตกค้างค่ะ แล้วก็แก้อาการแพ้ต่างๆ ล้างพิษยาเสพติด แก้ท้องผูกไม่ถ่าย
ค่ะก็ฟังมาแล้วคุณผู้ชมเข้าใจเลยใช่ไหมคะว่าทำไมดร.ยุ้ยถึงได้เลือกใช้ต้นใบ รากดอกเถาและคุณสมบัติก็น่าสนใจมากๆค่ะที่ตำรับยาเขียนไว้ว่าล้างสารพิษจากยาฆ่าแมลง และ สารเคมีตกค้างรวมทั้งพิษยาเสพติดด้วยโหตื่นเต้นจริงค่ะ
คือพอเราอ่านอย่างเงี้ยค่ะ สูตรนี้ยุ้ยก็เลยใช้ ถอนคนที่ติดยาและติดบุหรี่ค่ะตำรับไทยเขาบันทึกว่าล้างพิษยาเสพติดเนาะ จากนั้นก็มีรากรางจืดค่ะซึ่งมีตัวยามากกว่าในใบถึง 4-7 เท่าเราก็เลยเลือก ตัวรากมาซึ่งมันมีการออกฤทธิ์ในการต้านพิษสารกำจัดศัตรูพืชค่ะพวกออร์แกโนฟอสเฟตแล้วก็คาร์บาเมตแล้วก็ยาฆ่าหญ้าในกลุ่มพาราควอตพบว่าทำให้อัตราการตายของสัตว์ที่ได้รับสารพิษลดลงค่ะและรวมทั้งยาเบื่อชนิดต่างๆใช่
ค่ะก็ต้องล้างมันออกไปค่ะทีนี้คือมันสามารถล้างพิษได้เป็นระยะระยะในร่างกายและทำให้เราเนี่ยมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นแต่ในส่วนประกอบของยาวาล็อกซี่ตัวที่เรานำเสนออยู่เนี่ยค่ะมีสมุนไพรถึง6ชนิดแต่เราเพิ่งพูดไป2
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต่อจากนั้นมีอะไรอีกคะดร.คะ
อีกสี่ชนิดยุจะรวบเลยเพราะว่า
เวลาเราค่ะ
ฤทธิ์มันจะคล้ายๆกันก็จะมีรากคนทารากชิงชี่รากเท้ายายม่อมแล้วก็รากมะเดื่อชุมพรค่ะสรรพคุณจะคล้ายๆกันนะคะหลักการก็คือถอนพิษล้างพิษแล้วก็แก้ไข้ตำรับเนี้ยเดิมก็เป็นยาแก้ไข้ด้วยซึ่งยุก็เลยบอกว่าให้ทุกคนเอาไว้ติดบ้านเพราะว่าเวลาที่เรามีไข้อะเราอาจจะใช้ตัวนี้ก่อนที่จะไปถึงแบบ
ค่ะ
ยาที่อะเซตามิโนเฟนซึ่งมีพิษต่อตับอะไรอย่างเงี้ย ยาพาราอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ยุบอกเฮ้ยใช้ตัวนี้ก่อนละกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ใช้สารสกัดทั้งหมดไม่ได้เอามาป่นผงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ย่านางแดงก็คืออย่างที่บอกค่ะเราก็ไม่ได้ใช้ตามตำรับเดิมเราใช้ ต้นใบรากดอกเถา ก็คือแกะออกมาทีละตัวแล้วผสมขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
นั่นค่ะเป็นสูตรที่เราภาคภูมิใจและได้รางวัลมาด้วยนะคะตรงนี้ค่ะก็เป็นการยืนยันกันว่า
ใช่
ไม่มีผลข้างเคียงและไม่มีอันตรายที่จะเกิดขึ้นค่ะแต่ว่าพี่ยังเห็นว่าดร.ยุ้ยแนะนำสูตรอีกสูตรหนึ่งชื่อ Alpha Plus Alpha Plus ล้างพิษโลหะหนักได้ด้วยตัวนี้มีงานวิจัยล้างพิษสารปลอดออกจากร่างกายอาสาสมัครที่สุขภาพดีนะคะภายใน 30 วัน
ค่ะ
ทำให้เขา สุขภาพดีขึ้นนะคะก็งานวิจัยของนักศึกษาปริญญาโทจากสำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนี่เองนะคะงานวิจัยนี้เป็นยังไงบ้างคะดร.
ใช่ การวิจัยนี้ทำโดยนักศึกษาปริญญาโทชื่อคุณสราวุธอีตันซึ่งตอนนี้เขาเปิดคลินิกเขาเป็นพยาบาลนะแล้วก็มาจบชะลอวัยแล้วก็
ค่ะ
เหมือนกับว่าเขาก็เลือกโลหะหนัก1ตัว ก็ปรากฏว่ามันล้างพิษสารปลอดได้ลดลง 37.5% ใน30 วัน คราวนี้เนี่ยตัวการติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยมันลักษณะมันเป็นโปรตีนหนามแหลมอะหรือสไปค์โปรตีนซึ่งมีตัวรับที่ผนังหลอดเลือดด้านในเพราะฉะนั้นเราจะติดโดยที่ธรรมชาติคือเราติดเองหรือว่าเราฉีดเข้าไปเนี่ยโปรตีนหนามแหลมเนี่ยมันก็จะเข้าไปปักเอาผนังด้านในของหลอดเลือดเข้าทำให้โควิด -19 สุดท้ายเนี่ยมันเป็นโรคของหลอดเลือดไม่ใช่เรื่องของทางเดินหายใจอย่างที่เราได้รับความเข้าใจตั้งแต่ต้น ซึ่งมันลงในวารสารการแพทย์ชื่อ Circulation Research ค่ะตีพิมพ์วันที่ 30 เมษายน 2021 เขาถ่ายภาพผ่านกล้องจุลทรรศน์เลยว่าโปรตีนหนามแหลมของโควิด -19 เนี่ยทำลายผนังหลอดเลือดด้านในค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้คนกินน้ำมันปลาเมล็ดองุ่นแล้วให้ล้างพิษโลหะหนักออกจากหลอดเลือดให้หมดเพื่อให้หลอดเลือดของเราเนี่ยคืนสู่สภาพก่อนที่มันจะพังเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ Alpha Plus ประกอบไปด้วย Alpha Lipoic Acid ผงแดนดิไลออนซิลิเนียม amino acid chelate นะคะ zinc มี chelate ด้วยอีกโครเมียม amino acid chelate นะคะที่มันต้องมี chelate นี่เพราะว่า
มันดูดซึมสูงสุด
หลาย หลายหลายบริษัทที่มีทำกันนะคะบางทีเขาไม่ได้เอาตัว chelate มาใช้มันเป็นการจับกันใช่ไหมคะให้อยู่ทำให้เกิดผลใช่ไหมคะ
ค่ะ เรานำเข้าจาก Albion Lab สหรัฐซึ่งเป็นบริษัท chelating ที่อันดับหนึ่งก็ มันดูดซึมสูงสุดแหละเราก็เลยเลือกเขา
ค่ะทีนี้ก็เลยเป็นสูตรที่มีงานวิจัยเฉพาะเจาะจงกับการจับโลหะหนักออกไปได้นะคะเรียกว่าสูตรนี้สูตรเดียวครอบคลุมหมดเลยนะคะโลหะหนักทุกชนิดที่เราพบกันในชีวิตประจำวันทีนี้การรับประทานล่ะคะ
ค่ะ ก็ยุ้ยให้กินวาล็อกซี่วันละ3แคป แล้วก็อัลฟาพลัสวันละ2แคปไป1เดือนก็สังเกตอาการว่าเรามีอาการดีขึ้นไหมอาการอ่อนเพลียอาการต่างๆที่ก็สังเกตเราเองถ้า1เดือนแล้วมันหายหมดก็จบค่ะแต่ถ้า1เดือนแล้วยังมีบางอย่างหลงเหลือ ก็กินต่อค่ะจนกระทั่งอาการอ่อนเพลียและอื่นๆของเราเนี่ยดีขึ้นถ้าเราล้างออกเนี่ยจนได้หมดของล้างพิษทั่วไปเนี่ยน้ำหนักเราจะลดลงค่ะภูมิต้านทานดีขึ้น หายจากภูมิแพ้สมาธิดีขึ้นนอนหลับดีขึ้นร่างกายเรามีพลังงานมากขึ้นระบบย่อยอาหารดีขึ้น น้ำตาลในเลือดดีขึ้นความดันโลหิตดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้นจิตใจดีขึ้น
อุ้ยถ้าคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราสองคนพูดคุยกันมาเนี่ยนะคะติดต่อสอบถามกันมาได้เลยค่ะที่ Line @TopShopping ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนละค่ะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.ที่ JKN 18 Top News แบบนี้ วันนี้ ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อป
สวัสดีค่ะ